โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยะสวัฏโก พละวัฏโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุสัพพทา ทุกขโลคะพยา เวลาโสกาสัตตุจุปัทถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัทถวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเตอวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยะสวัฒโก พละวัฒโก วัณณวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทา ทุกขโลคะพยา เวลาโสกาสัตตุจุปัทถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัทถวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยะสวัฒโก พละวัฒโก วันนะวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโลคะพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัทถวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยะสวัฒโก พละวัฒโก วันนะวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโลคะพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัทถวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยะสวัฒโก พละวัฒโก วันนะวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโลคะพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเตอวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยะสวัฏโก พละวัฏโก วันนะวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลคะพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยะสวัฏโก พละวัฏโก วันนะวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกขโลคะพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฒโก ยะสวัฒโก พละวัฒโก วันนะวัฒโก สุขวัฒโก โหตุสัพพทา ทุกขโลคะพยา เวลา โสกา สัตตุจุปัตถวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิทนัง ลาภัง โสติภาคยัง สุขังพลัง สิริอายุจวันโน จะโภคัง วุฒีจะยะสวา สตวัสสาจะอายุ จะชีวสิทถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุลาสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเตอวมังคลา วินัสสันตุอายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยะสวัฒโก พละวัฒโก วันนะวัฒโก สุขวัฒโก โหตุสัพพทา ทุกขโลคะพยา เวลา โสกา สัตตุจุปัฏฐวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิทนัง ลาภัง โสติภาคยัง สุขังพลัง สิริอายุจวันโน จะโภคัง วุฒีจะยะสวา สตวัสสาจะอายุ จะชีวสิทถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ